เรื่องงานเราไม่สามารถพูดอะไรได้อยู่แล้วเพราะว่าพี่หนุ่มเขาเขาทำดีในในมุมเขาอยู่แล้วอะค่ะเอาส่วนใหญ่ก็อยากค่ะก็เป็นกำลังใจให้เหนื่อยก็บอกว่าเออเป็นกำลังใจให้สู้ๆนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ่า ก็ อ่าอย่างที่ทุกคนเห็น ตามตามที่การทำงานนะคะ ใช่ก็ทำงานหนัก <laughs> ค่ะ
ไม่ได้ค่อยได้นอน
ได้พักผ่อนได้อะไรอย่างงี้ไหมคะ
ถามว่าได้พักผ่อนไหมหรอ เขาก็บอกว่าได้พักแต่ว่าแต่ก็ไม่เหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรอะ
หยุดคิดไม่ได้
มันค่ะก็น่าจะไม่ได้หลับสนิทหรอกก็คือแบบว่าหลับแบบตื่นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะเขาก็
ดูแลยังไงบ้างไหมคะ
เออส่วนใหญ่ในเรื่องการดูแลนี่ต้องบอกก่อนว่าคือเมย์อะต้องดูแลลูกเนาะ <laughs> หน้าที่เมย์ต้องตื่นไปส่งลูกเช้ารับอะไรอย่างเงี้ยดูแลน้องมายูเพราะฉะนั้นก็เราเขาเรียกว่าไงรู้กันสไตล์อยู่แล้วว่าโอเคเรื่องการทำงานก็คือพี่หนุ่มคงก็ต้องทำงานส่วนใหญ่ถ้าถามว่าดูแลคงไม่ได้ดูแลในเรื่องของแบบ ปฏิบัติอะไรแต่ว่าเราเรียกว่าการคุยกันมากกว่าคุยกันว่าเอ้ยยังไงเป็นยังไงเหนื่อยไหมอะไรยังไงตรงไหนตรงเนี้ยค่ะ
พี่หนุ่มเล่าให้ให้พี่เมย์ฟังบ้างไหมคะแบบว่าเรื่องมันเป็นอะไรแกเล่าบ้างไหมคะแบบ
มาระบายให้ฟัง
ไม่ไม่ไม่ค่อยได้เล่าค่ะนี่บอกตรง
เพราะว่าแกพูดเยอะแล้ว
มีมีแต่เราแบบว่าสมมติโทรไปเขาก็บอกว่านั่นน่ะนั่นน่ะไม่ต้องมาถาม
จริงๆมีบอกให้เบาๆลงอะไรอย่างงี้บ้างไหมคะ
บอกว่าเอออย่า
อ๋อไม่ค่ะไม่ค่ะไม่ค่ะเรื่องงานเราไม่สามารถพูดอะไรได้อยู่แล้วเพราะว่าพี่หนุ่มเขาอ่าเขาเรียกว่ายังไงล่ะ
เรื่องงานอะไรอย่างเงี้ย
เขาทำดีในในมุมเขาอยู่แล้วอะค่ะค่ะ
เครียดความเครียดเหรอคะแบบอย่างแบบให้กำลังใจหรืออะไรอย่างเงี้ยไหมคะแบบพี่หนุ่ม
เอาส่วนใหญ่ก็อยากค่ะก็เป็นกำลังใจให้เหนื่อยก็บอกว่าเออเป็นกำลังใจให้สู้ๆนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แกนอนดึกมากเลยพี่เมย์
ใช่ใช่ก็แทบไม่ได้นอนเนาะส่วนใหญ่อะไรเงี้ยค่ะใช่
อย่างเรื่องการอย่างการหลับไม่สนิทอะค่ะห่วงเรื่องแบบเพราะว่าพี่หนุ่มเองก็มีเรื่องสุขภาพก่อนหน้าที่แบบเป็นโรคเอ้ยโรคหัวใจเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะกลัวกระทบตรงนี้ยังไงไหมคะ
ค่ะ ค่ะค่ะ ก็พูดนิดหน่อยไม่อยากไปพูดมากเดี๋ยวเพราะเขาต้องทำงานเนาะเราก็แค่แบบว่าเออดูไงก็อืมเขาเรียกว่าพักผ่อนบ้างแต่พูดไปก็เท่านั้นเพราะเขาก็ต้องทำงาน
เออ
อ่าเขาเรียกว่าคนทำงานเราต้องเข้าใจเขาแค่แบบไม่อยากไปกดดันก็แค่บอกว่าเออ โอเคเหนื่อยไหมอะไรแค่เนี้ยค่ะอืมโอเคนะวันนี้ทำดีโอเคอะไรแค่เนี้ยประมาณอย่างเงี้ยค่ะ
เครียดกลับบ้านอะไรอย่างเงี้ยเอาความเครียดกลับไปบ้านทุกวัน
ใช่ โอ้โห ก็ทำงานตลอดอะค่ะเขาทำงานตลอด
มายูมีเบรกคุณพ่อหรือยังไงไหมคะ
ช่วยไหมช่วยได้เยอะนะคะ
เอ่อไม่ค่อยค่ะเพราะว่าเวลาไม่ตรงเลยค่ะ เช้าไปโรงเรียนกลับมาก็ต้องรีบนอน พอกว่าจะทำงานเสร็จเนาะก็จะได้แค่เจอเสาร์อาทิตย์ส่วนใหญ่อะค่ะลูก
แต่อย่างน้องเขาร้องหาเวลากับคุณพ่อไหมคะ
ไม่ค่ะมายุเข้าใจค่ะเพราะว่าเป็นอย่างนี้มาตั้งแต่เด็กเข้าใจค่ะว่าพ่อทำงาน สมมติใครถามก็บอกคุณพ่อทำงานเขาก็จะพูดเลยว่าคุณพ่อทำงานโหนกระแส
เขารู้ไหมคะว่า
รู้ค่ะรู้
เพราะว่ามันดังมาก
คุณพ่อทำงานโหนกระแสค่ะไม่ใช่โหนชิงช้านะโหนกระแสตอนนี้คือโหนกระแสคุณพ่อทำงานอะไรเงี้ยแล้วก็บางทีเขาจะดูพวกโซเชียล
นี่เดี๋ยวโหนจริงใจดูโหน
ข่าวเงี้ยเขาไปเห็นบ้างเขาก็เนี่ยพ่ออะไรเงี้ยเขาก็จะเห็นนะคะ ก็ก็เขาจะรู้ว่าพ่อหรือเดินไปตามเดี๋ยวนี้ไปข้างนอกก็เห็นป้าย
โฆษณา
โฆษณาก็พ่ออีกแล้วอ่ะทำไมพ่อเยอะจังอะไรเงี้ย
คือตอนนี้จะบอกว่าลูกเห็นพ่อตามป้ายโฆษณาตามติดโซเชียลมากกว่าเจอตัวจริง
เอ็นดู
ใช่ก็เห็นแล้วเขาก็บอกพ่อพ่อบางทีแบบเขาปิดหน้ากากเดินแต่เขาพูดถึงพ่อดังมากจนทุกคนต้องหันมามอง
เออ
อ้าวพ่ออะไรเงี้ยคือ
อ่ะมา
น้องมาอยู่
เขาแบบนี่พ่อนี่ป้ายนี่ก็พ่ออะไรเงี้ยค่ะก็จะเห็นพ่อ
ดูปลาบปลื้มกับคุณพ่อ
พูดถึงมายูก็มีความแบบตลกตลกของน้องนะคะเป็นไงบ้างคะโตขึ้นแล้วอะไรเงี้ย
ค่ะ ก็ยังเหมือนเดิมค่ะยังมีความเป็นตัวตัวเองสูงเหมือนเดิมก็ก็จะเป็นแนวเขา
อ๋อ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็อย่างอย่างละครเนี้ยเขาก็จะรู้คือเขาจะรู้หมดว่า คุณพ่อทำรายการคุณแม่ทำละครคุณแม่ทำละครเรื่องปมเสน่หาแล้วมายุก็ยังสอนแม่เลยบอกว่า แม่ถ้าละครออกอ่ะเออแม่ต้องแบบโปรโมทเยอะๆนะเขารู้คำว่าโปรโมทเราโปรโมทยังไงคุณแม่ต้องบอกทุกคนว่าให้ตั้งตาดูห้ามตากระพริบดูละครเรื่องปมเสน่หาแบบตาห้ามกระพริบเขาบอกให้แม่พูดอย่างนี้ด้วยทุกคนคะแล้วเขาก็พูดตามว่าทุกคนคะห้ามตากระพริบนะคะดูละครปมเสน่หาอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห น้ำตากระบี
เขาไปเรียนรู้มาจากไหน
ห้ามตากระพริบ ไม่รู้เหมือนกันเขาค่อนข้างจะ
เออ
รู้ในการพูดอะไรอย่างเงี้ยนิดนึงเหมือนกันแต่ว่าเขาจะไม่พูดแบบถ้าออกมาข้างนอกเขาจะไม่พูดนะคะ
อ่า
แต่ว่าเขาจะพูดกับเราส่วนตัวหรือแม้แต่ละครที่เรื่องนี้มีเด็กเล่นเมย์ก็บอกมายูเล่นไหมลูกอ่ะถ้าคนดูเรื่องนี้จะเห็นมันจะมีบทเด็ก
อ่า
แล้วก็เดี๋ยวคนอาจจะถามว่าทำไมเมย์ไม่เอามังมายูเล่นเมย์ก็ถามแล้วว่ามายูเล่นไหมไม่ไป cast เด็กอะมายูก็ไปไปดูแล้วเมย์ก็ถามว่าลูกอยากทำแบบเขาไหม
อ่า
ไม่อะแม่อะไรทำไมอยู่ดีก็มาร้องไห้อยู่ดีก็มาอะไรเขาไม่เข้าใจแล้วเขาก็รู้สึกว่ามันไม่ใช่ทางเขาเราก็เลยรู้เลยว่าอ๋อมายูไม่ใช่ไม่ใช่ทางนี้เราก็จะไม่ยุ่งแบบยุ่งกับเขาเรื่องนี้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเข้าใจ
แล้วพี่เมย์เคยพามาให้มาแบบซึมซับในกองอะไรอย่างเงี้ยไหมคะ
มีไปค่ะมีไปแต่เขาก็มองแบบ อะไรอ่ะแบบเขาไม่ไม่ได้ใช่แนวนี้อะค่ะไม่ได้อยากถามเขาแล้วว่าอยากไหมอยากเล่นละครไหมลูกเขาบอกไม่เอา
อืม
ค่ะเขาไม่เอา
ก็คือชัดเจนเลยว่า
แม่ก็เลยต้องไปให้เด็กๆคนอื่นเล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถ้าถ้าสอบถามพี่อ้ำพี่เออะไรเงี้ยค่ะไปช่วยงานน้องโม
<laughs> ค่ะ ค่ะ
พี่เมย์ไปด้วยไหมคะหรือไง
เอ่อก็ตรงนี้คือ เอ่อพี่เอ่อพี่เอกับอ้ำเขาคอย
พี่อ้ำ
ช่วยอยู่
ดูแลเรื่องอ่าค่าใช้จ่ายค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ได้มีการคุยอะไรกับพี่เอบ้างไหมคะเรื่องการช่วยเหลือ
เออมีแต่แค่ตอนที่มีข่าวแล้วพี่เอบอกว่าไม่ได้แค่ไม่ได้ยกเลิกยังช่วยเหมือนเดิม
อืม
อืม
ค่ะพี่เอก็ก็พูดแบบนั้นก็ถามอ้ำอ้ำก็บอกอืมก็ช่วยกับพี่เอค่ะ
ค่ะ
อืม
ค่ะ
เขาทุ่มเทกันมากเลยค่ะเขาได้มาเล่าให้ฟังไหมคะว่าแบบเออตั้งใจทำให้น้องอะไรเงี้ย
เอ่อก็ พี่เอน่าจะทราบอะค่ะแต่ว่าของอ้ำเมย์ก็ถามอ้ำก็บอกว่าอ่าแล้วแต่เลยก็เดี๋ยวพี่เอเขาก็มาอ่าให้อ้ำ ช่วยด้วยอะไรยังไงอะค่ะร่วมด้วยค่ะ
พี่เมย์คะหลายคนก็บอกเออพี่เมย์น่าจะเป็นวงในเนาะรู้สึกเหมือนเป็นวงในกับพี่หนุ่มอะไรแบบเนี้ยมีคนมาถามแบบนอกรอบหลังไมค์อะไรแบบนี้ไหมเบื้องหลังจริงๆคืออะไร
เบื้องหลังจริงๆคืออะไร
ถามถามเยอะค่ะถามเยอะแต่เมย์ไม่ทราบจริงๆค่ะ
แล้วเรา เพราะพี่หนุ่มไม่บอก
พี่หนุ่มไม่บอกจริงค่ะอ้ำก็ยังถามค่ะ
คือพี่
ใครก็ถามโทรมาผมไม่ทราบจริงๆเพราะพี่หนุ่มไม่ไม่พูดจริงๆค่ะ
คือตัวพี่เมย์เองก็เคยถามพี่หนุ่มใช่ไหม
ส่วนใหญ่เมย์จะแกล้งๆค่ะ <laughs> ก็จะแบบอืมเอออะไรเงี้ยอ่านิดนึงเพราะว่าพอถามไปเขาก็จะไม่บอกบางทีก็แกล้งหลอกๆแกก็บอกว่ารู้ทันอย่าอะไรเงี้ย
เออ เออ
แต่แกจริงๆเขาก็ไม่ค่อยอะไรอะค่ะพี่หนุ่มเขาก็ตอบว่าตามตามข่าวนั่นแหละตามข่าว
อืม
ตามข้อเท็จจริงตามข่าวก็พูดแค่นี้ค่ะ
ขนาดเมียยังไม่บอกเนาะ
ค่ะเขาก็บอกตามข่าว <laughs> ตามนั้นค่ะอืม